สวัสดีครับทุกคน Beastmaker นะครับ วันนี้จะมาสอนโปรแกรม Full Body เหมาะสำหรับใคร โปรแกรมนี้เหมาะสำหรับคนที่ว่างมายิมแค่ สอง หรือว่า สาม ครั้งต่อสัปดาห์นะครับ บอกเลยว่าโดนกล้ามเนื้อทุกมัดแน่นอน โดยที่โปรแกรมนี้เนี่ยผมจะแบ่งเป็นสองเวอร์ชันนะ เวอร์ชันหนึ่งกับเวอร์ชันสอง ก็ให้สลับสลับกันจะได้ไม่เบื่อนะครับ แต่คลิปนี้ผมจะสอนเป็นเวอร์ชันหนึ่งก่อนนะ เดี๋ยวเวอร์ชันสองตามมาทีหลังในคลิปต่อไป ไปลุยกันดีกว่า ท่าแรกของเรานะครับทุกคน เราจะเปิดที่กล้ามเนื้อมัดที่ใหญ่ที่สุดก่อนคืออะไร ให้ทาย ขาเรานั่นเองนะ โดยที่เราจะเล่นที่ barbell squat เป็นลำดับแรก ลุย step แรกจะจะวางมือกว้างแค่ไหนนะทุกคนแล้วมันจะมีเส้นอยู่ตรงนี้ใช่ไหมให้มือใหม่ทุกคนเอานิ้วโป้งทาบนะสองข้างจะได้เท่ากัน แล้วก็กำไปเลย step ที่สองเราจะเอาตัวเราเข้ามาโดยที่มั่นใจนะว่าให้ตัวเราเข้าไปตรงกลางนะไม่เอาซ้ายไม่เอาขวานะเล็งเอาดูครับ ตัวเข้ามาปุ๊บโดยที่เราจะไม่วางบาร์บนคออย่างนี้นะเจ็บตายเลยเราจะวางถอยลงมานิดนึงแล้วก็อย่าลืมบีบสะบักนะทุกคนกล้ามเนื้อเราจะได้รองรับมันจะเป็นกล้ามเนื้อหลังบนนะทุกคนปุ๊บ step สามปุ๊บยกขึ้นมาแล้วก็ถอยมาสองก้าวโดยที่ขาเนี่ยเราจะวางกว้างแค่ไหนครับพี่เราจะวางกว้างกว่าหัวไหล่นิดนึงนะแล้วก็ปลายขาเนี่ยจะเปิดออกนิดนึงเพื่อให้เข่ากับปลายขาเนี่ยไปทางเดียวกันนะทุกคน อันนี้สำคัญมากนะเพราะบางคนเนี่ยเข่าไปงี้เข่าไปงี้เจ็บตายแล้วไม่เอานะ step สี่นะทุกคนตอนนี้ผมอาจจะไม่ใช้บาร์นะเพราะจะได้สะดวกต่อการใช้มือไม้ในการอธิบายให้เพื่อนๆฟังนะครับหลังจากเราวางขาเสร็จแล้วปุ๊บอย่างนี้ใช่ไหมเราจะหายใจเข้าพร้อมเกร็งท้องปุ๊บแบบนี้แล้วก็ย่อลงไปช้าๆหย่อนก้นลงไปช้าๆเราได้หย่อนแค่ไหนครับพี่ให้เข่ากับก้นเราขนานกัน แต่ถ้าใครสามารถลงได้ลึกกว่านั้นก็ยิ่ง perfect เลยนะครับทุกคนแล้วก็ตอนขึ้นเนี่ยเราจะถีบพื้นขึ้นนะโดยใช้ speed ขึ้นมาแบบนี้ หายใจเข้าก่อนเกร็งท้องลงช้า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  ถีบหายใจออก แบบนี้นะทุกคนโดยที่มือใหม่ชอบทำผิดกันเลยไหมชอบถ่ายน้ำหนักไปข้างหน้าทำให้บางครั้งมันติดเขย่งพอติดเขย่งปุ๊บมันเสีย balance มันก็จะล้มไปข้างหน้าได้ ให้ทุกคนถ่ายน้ำหนักให้เต็มเท้า ลงมาลงมาลงมาช้า speed ขึ้นหายใจออกแบบนี้ ท่านี้เราจะเล่นสี่เซตแปดถึงสิบสองรอบนะทุกคนลุย ต่อกันที่ท่าที่สองนะครับเป็นท่าโปรดของผมนะทุกคน Barbell Bench Press ทุกคนท่านี้เนี่ยก็จะโดนไม่ได้โดนแค่อกอย่างเดียวนะโดนทั้งอกไหล่แล้วก็หลังแขนไปพร้อมกันเลยโดย step แรกเนี่ยเราจะวางขาให้มั่นคงก่อนเข่ากับปลายเท้าเนี่ยไปทางเดียวกันไม่ใช่ว่าเป็นอย่างนี้ไม่เอานะอย่างนี้ไม่เอาวางขาให้มั่นคงแล้วก็วางน้ำหนักให้เต็มเท้านะครับ step สองนอนลงไป นอนลงไปนอนแค่ไหนครับพี่นอนให้สายตากับบาร์เราตรงกันสายตากับบาร์เราตรงกันแบบนี้นะทุกคน step สามแอนอกเราต้องแอนอกให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้นะครับหลังมันจะเป็นสะพานโค้งมีมีรูแบบนี้นะทุกคนเอามือสอดเข้ามาได้ hello ได้อย่างนี้หนึ่งเออเพราะถ้าเราไม่แอนอกเนี่ยหลังแบนใช่ไหมน้ำหนักมันจะไป load หลังไหล่หน้าทำให้เราเจ็บได้ทุกคนเพราะฉะนั้นแอนอกเข้าไว้นะครับ step สี่จับบาร์จับแค่ไหนครับพี่มันจะมีเส้นอยู่ตรงบาร์ทุกคน อ่าให้ทุกคนเอานิ้วโป้งทาบนะเอานิ้วโป้งทาบสองข้างจะได้เท่ากันแล้วค่อยกำให้มันคงนะกำให้แน่น step ห้ายกบาร์ออกมาทุกคนแล้วตอนนี้เนี่ยตอนเราหย่อนลงมาเนี่ยเราจะไม่เปิดไหล่แบบนี้เราจะพับศอกเข้ามาแบบนี้อ่าพับศอกเข้ามาสี่สิบห้าองศานะครับแล้วก็ลงช้าๆไปแตะที่กลางอกหรือที่ระดับหัวนมนั่นเองพอแตะปุ๊บก็ขึ้น หายใจออกลงช้าหายใจเข้า แตะปุ๊บขึ้นเร็วหายใจออก นี่นะ โดยที่ท่านี้เนี่ยเราจะทำสี่เซตแปดถึงสิบสองรอบก็เอาไปลองทำตามกันดูนะ ท่าไปท่าที่สามนะครับเราจะมา target มัดหลังกันกล้ามเนื้อปีกแบบนี้ท่านี้ชื่อ lat pull down ก็ตรงตัวเลย lat แปลว่ากล้ามเนื้อปีกนะทุกคนปีกตรงนี้ ส่วน pull down ก็แปลว่าดึงลง step แรกเราต้องปรับนี่ก่อนปรับไปตัวม้านั่งเนี่ยให้มันพอดีกับเขานี่มันจะปรับได้ใช่ไหมก็ปรับลงมาให้มันล็อกเข่าไว้จะได้ไม่โคลงเคงจะได้มั่นคง step สองยืนขึ้นมาจับกว้างแค่ไหนครับพี่จับกว้างกว่าหัวไหล่ตัวนิดนึงนะแบบนี้ใช่ไหมนี่หัวไหล่เราก็จับกว้างกว่านิดนึงผมเนี่ยจะถนัดจับตรงมุมโค้งพอดีนะทุกคนอ่าจับตรงมุมโค้งแล้วก็มันจะได้แบบมันเหมือนมันอยู่มือดีตรงโค้งนะแล้วก็เวลาเรากำเนี่ยจะไม่กำแบบนี้นะผมจะเอานิ้วโป้งไว้ข้างบนแบบนี้จะกำเอานิ้วโป้งไว้นี้เพราะว่าอะไรเพราะยิ่งเรากำแน่นเนี่ยมันจะไปโดนกล้ามเนื้อ forearm เยอะก็เลยไว้ข้างบนมันจะโดนปีกมากขึ้นนะ พอนิ้วโป้งมาข้างบนเสร็จปุ๊บก็นั่งลงมา นั่งลงมาให้ล็อกเข่าทุกคนโดยที่เวลาเราดึงลงมาเนี่ยเราจะออกแรงที่ศอกนะเหมือนเราแทงศอกมาข้างหลังแต่เวลาแทงศอกมาเราจะไม่แทงศอกมาองศาแบบนี้เราจะพับศอกมาข้างหน้าหนึ่งอ่าแล้วก็ตานขึ้นให้สุดนะตานขึ้นให้ช้าตอนลงมาแอนหลังนิดนึงได้นะมันจะได้โดนปีกมาขึ้นแล้วก็ตานขึ้นสุดยืดได้สุด ลงมาลงหายใจออกขึ้นหายใจเข้า สิ่งที่ผมเห็นโค้ชส่วนใหญ่ทำผิดคืออะไรไหม ลงมาใช่ไหมแต่ตอนยืดขึ้นอ่ะยืดไม่สุดยืดแค่นี้ก็ลง ขึ้นงี้ไม่เอานะทุกคนตอนยืดอ่ะยืดให้สุดนะกล้ามเนื้อจะได้ทำงานได้เต็มระยะมากขึ้นนะยืดให้สุดไปเลยแล้วก็ลงหายใจออก ลงมาแค่ไหนเราจะไม่ลงตรงคอนะลงมาอยู่ตรงหน้าอกพอดีจะได้บีบปีกได้ขึ้นหายใจเข้า ลงหายใจออก ขึ้น แทงศอกมา แบบนี้นะทุกคนท่านี้เราจะเล่นสี่เซตแปดถึงสิบสองครั้ง ลุยครับ ท่าต่อไปเราจะ target ไหล่รวมนะครับทุกคนท่านี้เนี่ยชื่อว่า shoulder press หรือว่า overhead press เรียกได้ทั้งสองแบบนะครับโดยที่เราจะปรับ bench มาที่หลังฉากเลยหรือว่าถ้าใครชอบถนัดแบบลงมาอันนึงก็ได้เช่นเดียวกันนะครับแต่ผมวันนี้จะสาธิตแบบหลังตรงนะทุกคนวันนี้จะมาสอนแบบดัมเบลบ้างจะได้เก่งหลายๆแบบนะทุกคนอย่างแรกเลยคือเราเอาดัมเบลมาวางตรงเข่าเดี๋ยวเราจะแทงเข่าขึ้นเพื่อส่งน้ำหนักเพราะว่าถ้าเกิดเราใช้แขนอย่างเดียวเนี่ยบางครั้งมันเหนื่อยแล้วมันเจ็บได้มานะหนึ่งสองสาม อันนี้นะ โอเคจัดท่าให้เรียบร้อยแล้วก็พับศอกขึ้นมานิดนึงก่อนแหงขึ้นนะเราจะไม่ตั้งฉากแบบนี้นะพับศอกเข้ามานิดนึงอ่าแล้วก็ต่อยขึ้นไป โดยที่ให้มั่นใจว่าตัวศอกกับเรากับข้อมือเนี่ยอยู่ในระนาบเดียวกันมือใหม่ชอบทำผิดขึ้นเลยไหมอันนี้โคงเคงอันนี้โคงเคงออกแมวนะต่อยขึ้นมาตรงๆโค้งเข้าอีกอย่างหนึ่งคือไม่ต่อยออกอันนี้เช่นเดียวกันต่อยขึ้นมาโค้งเข้าแต่ดัมเบลไม่ชนกันนะเพราะว่าถ้าชนกันเนี่ยมันเสีย balance ได้แมวขึ้นมาเกือบชนกันพอลงช้าๆขึ้นหายใจออก ลงหายใจเข้าลงช้าๆหนึ่งสองสาม ลงหนึ่งสองสาม คราวนี้เราจะเล่นสี่เซตแปดถึงสิบสองรอบเช่นเดียวกันลองทำตามกันดูนะครับ ทุกคนเราจะมา target หลังแขนกันหลายคนอาจจะยังไม่รู้แต่ว่าจริงๆเนี่ย แขนของเราเนี่ยหลังแขนถือเป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะแล้วก็หน้าแขนเราแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะอันนี้เป็นความรู้ใหม่เพราะฉะนั้นอยากแขนใหญ่เนี่ยต้องเล่นหลังแขนเยอะเห็นไหม ลูกมันใหญ่มากท่านี้เราจะปรับเคเบิลเราใช้เป็นเชือกนะปรับเคเบิลสูงกว่าหัวนะเวลายืดจะได้ยืดได้เต็มระยะ ก็เอาเชือกมาผมจะถัดเป็นเชือกนะบางคนจะใช้เป็น V bar หรือว่าจะเป็นบาร์ตรงก็ได้เช่นเดียวกันนะครับจับมาปุ๊บ ถอยหลังมานิดนึง ถอยตูดไปหน่อยนะครับแล้วก็ล็อกศอกไว้นี่สำคัญมากแล้วก็ตอนลงลงให้สุดค้างไว้นิดนึงต้านขึ้นช้าหนึ่งสองสามลงหายใจออก หนึ่งสองสาม แม่ศอกผมอยู่ที่เดิมใช่ไหมไม่ขยับเอาอย่างนี้นะล็อกไว้ที่เดิมให้มันคง กดลงไป หนึ่งสองสาม ยืดขึ้นเช่นเดียวกันไม่ใช่ยืดขึ้นแค่นี้ยืดขึ้นให้สุดเพราะยิ่งยืดสุดกล้ามเนื้อตรงนี้มันยิ่งเหยียดแล้วมันจะยิ่งทำงานได้ดีขึ้นนะ ยืดขึ้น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  คราวนี้จะเล่นสี่เซตสิบสองถึงสิบห้าครั้งก็ไปดูดูนะครับ เล่นพระเอกของเรานั่นคือ bicep นั่นเองผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยมี bicep ใหญ่ๆแน่นอนไว้โชว์สาวอะไรอย่างเงี้ยท่านี้เนี่ยเราจะเล่นสี่เซตสิบสองถึงสิบห้ารอบนะทุกคนโดยที่เราจะจับเป็น easy bar นะผมว่ามันมุมข้อมือมันธรรมชาติกว่าบาร์ตรงนะจับนี่เลยอยู่ที่ระนาบหัวไหล่นะทุกคนอ่ะลงมานี้เลยแล้วก็อย่างแรกเลยคือต้องล็อกศอกไว้ สำคัญมากที่ล็อกศอกว่าบางคนเนี่ยไม่ล็อกศอกใช่ไหมแล้วเหวี่ยงมันจะเหวี่ยงขึ้นมาอย่างงี้เหวี่ยงขึ้นมาอย่างงี้ไม่เอาเราล็อกศอกไว้แล้วก็ยืดให้เต็มระยะขึ้นมาขึ้นเร็วหายใจออกลงช้าหายใจเข้าหนึ่งสองสามขึ้นเร็ว ลงช้าหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามเห็นไหมศอกผมแทบไม่ขยับเลยเห็นปะถ้าเกิดเหวี่ยงเริ่มหนักเริ่มเหวี่ยงเนี่ยแปลว่าผิดไม่เอาอันตรายล็อกศอกไว้ตลอดเวลาอีกอย่างที่เห็นมือใหม่ทำผิดเยอะขึ้นเลยรู้ไหมคือขึ้นสุดแต่ว่าลงลงแค่นี้ไม่ได้ทุกคนลงเราต้องลงให้สุดนะกล้ามเนื้อจะได้ทำงานเต็มระยะนะไม่ใช่ว่าออกแค่นี้ ไม่ดี ยืดให้เต็มขึ้นให้สุดลงให้ช้าลงให้สุด ฝากไว้ด้วยครับท่านี้เนี่ยจะพักแค่ หนึ่งถึงสอง นาทีเท่านั้นไม่ ท่าสุดท้ายคนท่าที่เจ็ดเราจะปิดกันที่เน่ซิกแพคแบบมา train six pack กันหน่อยเห็นไหม ท่านี้นะครับท่าง่ายมากเราจะเล่นเป็นอันนี้เรียกว่า Roman chair นะใช่ไหมโรมันแบบกรีกโรมัน Roman chair ก็ มาวางแบบนี้นะครับเอามือพยุงไว้แล้วก็ขาปล่อยลงมาแบบนี้โดยที่ขึ้นเนี่ย ถ้าเกิดใครไหวนะให้เอาขาตรงแบบนี้แล้วขึ้นมา แบบนี้แต่ถ้าใครไม่ไหวอาจจะน้ำหนักตัวเยอะให้แทงเข่าขึ้นมาแบบนี้นะครับจะง่ายกว่าอ่าท่านี้เราจะทำสี่เซต สิบสองถึงสิบห้า รอบนะครับตอนขึ้นเนี่ยสำคัญที่อะไรรู้ไหมหายใจออกเพราะถ้าเกิดท้องเราเนี่ยมันไม่มีลมอยู่ใช่ไหมมันจะบีบ squeeze ได้ดีขึ้นอ่ะ ขึ้นเร็ว ลงช้าขึ้นเร็ว ลงช้า สิบสองถึงสิบห้า รอบเอาไปลองทำตามดูนะครับ จบไปแล้วนะครับทุกคนสำหรับเจ็ดท่า Full Body นะทุกคนโปรแกรมนี้เนี่ยเหมาะสำหรับคนที่ว่างไปยิมแค่สองหรือว่าสามครั้งต่อสัปดาห์โดยเฉพาะเลยนะอันนี้เนี่ยผมจะสอนเป็นเวอร์ชันหนึ่งนะสำหรับเวอร์ชันสองเนี่ยต้องติดตามนะครับเพราะว่าเดี๋ยวผมทำออกมาแน่นอนนะอ่าสำหรับใครที่ชอบให้ผมทำคลิปแบบนี้เนี่ยก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกนะครับเพราะว่าบางคอมเมนต์เนี่ยอ่านแล้วมันก็แบบชื่นใจนะมันก็มีกำลังใจทำคลิปต่ออะไรเงี้ยหรือใครมีไอเดียอยากให้ผมทำคลิปแบบไหนเนี่ยก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับผมตอบทุกคอมเมนต์แน่นอนอ่าสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ Stronger Together Beastmaker.